สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกัน ก็โดยตีกิลครึ่งหลังเนาะก็เป็นสังหารเอสปาด้าให้ damage 3 เท่า แล้วก็ระวังติดอ่อนแรงเราลงเป็น hard เนาะแล้วก็การโจมตีสีแดงได้ damage เพิ่มอีก 2 เท่า ก็เขาไม่ได้มีการบล็อกการโจมตีสีฟ้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครเราก็สามารถใช้ตัวละครที่เป็นตีสีฟ้าก็ได้เหมือนกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยก็สำหรับสังหารเอสปาด้าสีตีสีแดงเนาะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัวละครมันก็ไม่ได้เยอะเนาะมันมีตัวละครออกมายังน้อยอยู่ โดยตัวแรกตัว main เนาะที่เราจะแนะนำก็คือบรูโน่เนาะบรูโน่ร่างเทศกาลล่ม ก็เป็นร่างที่แรงเนาะ ability ต่างๆ แรงมีเกจด้วย แล้วก็พอเกจของเขาทำงานเนี่ยมันก็จะ skill เนี่ยเขาจะแรงขึ้นอีก 100%ด้วยเนาะก็ดีเลยแรง แล้วก็เกจเขาเนี่ยให้มา 70%เมื่อเริ่มต้นมันก็ช่วยให้ตีกิลได้เร็วขึ้นด้วยเนาะเพราะว่าถ้าบางตัวละครในเกจเขามันถ้ารับจากสูตรขึ้นมาเนี่ยมันจะช้ากว่า แต่บรูโน่ตัวนี้เนี่ยเขามี 70%แลกให้ก่อนเนาะก็ค่อนข้างดีแล้วก็แรง แล้วก็ตัวถัดมาที่จะแนะนำก็จะเป็นมายุริเนาะมายุริร่างนี้เนี่ยจริงๆเขาแรงแต่ว่า gameplay เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันค่อนข้างแคบเนาะ skill การโจมตีของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่มันก็เล่นยากหน่อย ถัดมาก็จะเป็นบารากันเนาะบารากันเนี่ยเขาก็มีการอ่อนแรงอยู่แล้วด้วย แล้วเขาก็ skill เขาก็โอเคนะ มันค่อนข้างไม่ได้เล่นยากอะไรแต่ว่า ความแรงก็ถ้าเทียบกับพวกมายุริหรือบรูโน่เนี่ยก็สู้ไม่ค่อยไหวเนาะมายุริเนี่ยเขามีถ้าจำไม่ผิดเขาจะมี SP 80%ด้วยมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงเนาะแล้วก็ตัวถัดมาที่อีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเนาะก็คือลูเคียร่างที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนาะก็ร่างที่โตแล้วอะร่างนี้เนี่ยก็เก่งแรงแต่ skill เขาก็ท่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นท่าพุ่งเนาะมันก็ไม่ได้กว้างมากมายอะไรมันก็ค่อนข้างใช้ยากนิดหนึ่งสำหรับลูเคียและอย่างตัวเขาก็ค่อนข้างเก่าแล้วด้วยเนาะก็ถ้ามีบรูโน่หรือมายุริก็จริง ๆ มันก็แรงกว่า แต่ว่าถ้าพูดถึง gameplay มายุริเนี่ยเราว่า gameplay ของลูเคียจะดีกว่านะแต่ว่ามายุริเนี่ยอาบิเขาแรงกว่าแค่นั้นเลย ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะค่อนข้างเก่าแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำอ่ะตัว sup เนาะตัว sup แรกที่เราจะแนะนำก็ไอเซนไอเซนเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ออกแบบมาในการตีกิลเขาก็จะมี ability ตีกิลอยู่แล้ว แล้วก็ลิงก์ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30%ซึ่งมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยก็แรงขึ้นไปอีกด้วยนะพอลิงก์เขาเป็น 30%ด้วยอ่ะแล้วก็ตัวของเขาก็ ถ้า2เนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของแบบมีเหมือนคลื่นออกมารอบๆตัวเนาะมันก็จะช่วย stun มอนได้อยู่หรอก แต่ว่าเขาไม่มี buff เนาะข้อเสีย ถ้าเกิดเขามี buff ด้วยเนี่ยก็จะดีมากเลย แต่ว่าเขาไม่มี buff เราก็ต้องหาตัวละคร buff ตัวอื่นๆเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ตัวละคร buff เนาะก็จะมีดอนโดนี่แต่ว่าดอนโดนี่เนี่ยเขาจะเป็นสาย skill แต่ว่า buff ของเขาเนี่ยมันเป็น buff super buff เนาะมันก็ค่อนข้างแรง แต่ถ้าเกิดใครจะ bomb guild ระเบิดกิลอะไรเนี่ยดอนโดนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เหมาะเอาไปเป็นตัว sup เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดยังระเบิดไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะยังยากอยู่ จริงๆบางคน ถ้าเกิดมีโยโรอิจิคัมภีร์เยอะๆหน่อยเนี่ยก็อัพไปลงได้อยู่เนาะแต่ว่าโยโรอิจิเนี่ยรู้สึกเขาจะไม่กันสถานะ อ่อนแรงมั้ง ก็อาจจะต้องหาของใส่หน่อย เลนจิเนี่ยเราไม่แนะนำเป็นตัว sup เลยเพราะว่าเขาไม่มี super armor พอเขาโดนตีปุ๊บเขาชะงักตลอดมันก็ เสียเวลาเนาะค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิด ดูหน้าตาตัวละครแล้วเราไม่ค่อยมีเราก็อาจจะเอาตีสีแดงออกไปเนาะก็ดูภาพรวมไปเลย เราอาจจะมีอุคิโอล่ามีอาบิรามะมาเป็นตัว sup แทนอะไรเงี้ยหรือบางคนก็ถ้าไม่มีบูโน่ก็อาจจะมีอุคิโอล่า สีฟ้าเนาะก็ใช้แทนได้เป็นตัว main เพราะอุคิเนี่ยก็แรงโดยแบบ ต่อให้ไม่ได้ damage เพิ่ม2เท่าเขาก็ยังถือว่าแรงนะสำหรับอุคิแล้วก็ท่าไม้ตายอุคิเนี่ยแรงด้วยอย่างจริงสำหรับสังหารเอสปาด้าเนี่ยต่อให้เปิดเป็นทั้ง ตีใกล้ตีไกลเนี่ยมันก็ไม่ได้ มีตัวละครเยอะแยะสักเท่าไหร่เนาะ ตัว buff เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่เอามา buff ได้ก็จะมีนานาโอะเนาะนานาโอะร่างนี้ก็เป็นตัว buff แต่ว่าเขาเป็นสาย skill ก็ไม่ค่อยเหมาะมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะเอามาแค่ buff เนี่ยก็ใช้ได้อยู่เนาะสำหรับนานาโอะ ก็สำหรับตัวละครมันก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะเราขอดูประวัติเดิมก่อนนะเราไม่แน่ใจเราใช้ใครไป เราใช้เป็นลูเคียไอเซนแล้วก็ยูบัตนะแต่เราจะเปลี่ยนลูเคีย เราก็เปลี่ยนจากลูเคียมาเป็นบูโน่เนาะโดยก็ของที่เราใส่ก็แน่นอนเนาะ เพิ่มทำไมตายลูกบอลกะโหลกแล้วก็ลูกบอลมาลี ถ้าไม่มีก็เป็นพวกไอ้พวกผ้าคาดอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าจะเป็น ของ ไร้สังกัดมันจะเป็นอันเนี้ย ยาแก้ปวดหลัง แต่เรามีลูกบอลมาลีเนาะเราก็ใส่นี้ไปส่วนลิงก์เนี่ยเราก็ไปเน้นที่เมื่อเลือดเต็มอย่างเดียวเนาะเมื่อเลือดเต็ม 25% 20% แล้วก็พวกเพิ่ม damage skill หน่อยนึงอะไรเงี้ย บูโน่เนี่ยเรามี2คัมภีร์เนาะเราก็อัพเต็ม max เรียบร้อย แล้วก็โบนัส ability เนี่ยเราเลือกมาเป็น เมื่อเลือดเต็มเนาะ 25% แล้วก็อีกอันนึงที่เราเลือกมันเนี่ยจริงๆคือเรามีไปใช้บูโน่เป็น sup ตัวอื่นด้วยเราก็เลยเลือกมาเป็นติดอ่อนแรงเนาะ แต่จริงๆถ้าไปเปลี่ยนเป็น ลดค่าป้องกันจริงๆมันจะดีกว่าแต่เรา เดี๋ยวลองดูก่อนละกันขี้เกียจเปลี่ยนด้วยไม่ใช่อะไรหรอกก็ตัวถัดมาเนาะก็เป็นไอเซนแน่นอนเนาะร่างนี้แรงแล้วก็เหมาะตีกิวมากๆเลย ของที่เราใส่ก็เป็นกระต่ายปกติเยียร์ฮอลโลแล้วก็ผ้าคาดเนาะถ้ามีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองเนาะซึ่งเราไม่มี ในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็เป็น damage โจมตีปกติ 20% 20% ไป 25% เนาะ 25% ทั้ง3ตัวเลย ก็เรามีเขาคัมภีร์เดียวเท่านั้นเนาะเราก็ใส่เป็น ATK อัพเต็มเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของโบนัส ability เนี่ยก็เป็นเมื่อเลือดเต็ม อีกอันนึงเนี่ยมันเป็นเมื่อติดน้ำแข็งเดี๋ยวเราต้องขอไปเปลี่ยน แบบนึง เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อนเราไปเปลี่ยน ability ไอเซนมาแล้วเนาะก็เราเปลี่ยนมาเป็นอ่อนแรงแทนน้ำแข็งเนาะเพราะว่าบูโน่เขาเป็น ติดน้ำแข็งเอ้ยติดอ่อนแรงไม่ใช่น้ำแข็ง แล้วเราก็ไปเปลี่ยนบูโน่มาด้วยจากเมื่อกี้ตอนแรกที่เราบอกว่าเป็นติดอ่อนแรงเราไปเป็น เปลี่ยน <coughs> เป็นลดค่าป้องกันมาแล้วเนาะ ตัวสุดท้ายก็เราเอามาเป็น buff เนาะเพราะฉะนั้นก็เน้นเอามา buff เนี่ยแหละก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเดี๋ยวเราฮัลโหลลิงก็ เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 25% 25% แล้วก็เป็นริวเคนเนาะเพราะว่าริวเคนเนี่ยมันลดความเสียหาย 20% ก็เผื่อเนาะเพราะยูฮาวัตเขาเป็นตัวตีไกล จริงๆใส่เป็น 25 หมดเลยก็ได้ แต่เราใส่เป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราลองไปตีดูกัน จริงๆอุคิโอล่าร่างฟ้าก็น่าจะโอเค คือบูโน่เนี่ยมัน skill มันไม่ค่อยโอเคขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าไม่ตายเขาไม่แรง ถ้าไม่ตายไม่แรงบูโน่อะ ยิงใช้อุคิโอล่าอาจจะเร็วกว่าไหมเนี่ย คือยูฮาบัตเราอะ2/5แต่ว่า เราไม่ได้อัพช่องหลังเป็น critical เนอะมันก็เลยเบาหน่อย แต่จริงๆจะใช้อุคิฟ้ามันก็ได้อยู่นะ ถึงมันจะไม่ได้ damage 3เท่า เอ้ย2เท่า แต่ว่าเขาก็แรงนะอุคิอะ แต่เป็นตัวละครอะใช้บูโน่แล้วกันไป บูโน่ skill เขามันไม่ค่อยกว้างแบบเท่าไหร่อะความรู้สึกอะมัน โอ๊ยจะตายแล้ว หรือเปลี่ยนตัวดีนะ
当然の結果だろう。
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอุคิดูแล้วกัน เดี๋ยวลองดูเราเปลี่ยนเป็นอุคิโอล่าดูแล้วกันเนาะก็ ของก็คล้ายๆเดิมแหละ ก็ใส่เป็นเพิ่มทำไม้ตายลูกบอลกะโหลกเพื่อบทช่วยชาคลาสสิก แล้วก็ลิงก็เป็นเพิ่มเลือดเต็ม เมื่อเลือดเต็มแล้วก็มี damage skill หน่อย โดยอุคิเนี่ยเรามีแค่ทับเดียวเนาะเราก็อัพเต็ม max โบนัสเราก็เลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มมา 25% กับลดค่าป้องกัน เดี๋ยวลองดูว่าจะดีกว่าบูโน่ไหมนะ เขาไม่ได้ damage 2เท่านะ
勝ち目はない。
เจอตัวเองปะเนี่ย
尻
โอ้
逃がさから
เสียดาย
愚か。
มาจากไหนเนี่ยเผื่อวิอลันคาเอสปาด้าจริงๆเลย จริงๆมันน่าจะเร็วกว่านี้ <laughs> เลื่อนรถเฉยเลย
逃がさん。
เกลียดกดออกเลย
ぬるいな。
เซ็งเลย
愚か。ぬるいな。逃が
แต่ถ้าพูดถึง gameplay เราให้โอคีดีกว่าบูโน่นะ มันเล่นง่ายกว่าแหละจริงๆแต่เราดันไปพลาดเอง ถ้าไม่พลาดก็น่าจะเร็วกว่านี้
逃がさん。奪うだけだ。
เราดันไปพลาดเอง เซ็งเลย แต่เราขี้เกียจกดออกไม่เป็นไร
すべては無。
คือเวลาเราคิดว่าจริงๆถ้าเราไม่เลือดไม่ลดนะน่าจะสูสีกับบูโน่ที่ใช้เมื่อกี้แหละแต่ว่า ก็โดน ตอนบอสตอนที่2เลือดลดไปเลย โอเคก็สำหรับตีกิวเนาะจริงๆ week เอสปาด้าเป็น week ที่ลำบากที่สุดในตอนนี้นะสำหรับเราเรารู้สึกว่าตัวละครมันค่อนข้างน้อยแล้วก็ ตัวละครที่จะเอามา buff มันก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะ คือมันยัง ไม่ค่อยมีสายตีปกติออกมาด้วยก็ส่วนหนึ่งคือสาย skill เนี่ยเริ่มออกมาโอเคแล้วเริ่มแบบมีตัวเก่งๆออกมาแล้วแต่สายตีปกติที่จะเอามา sup เนี่ยมันก็ยังแบบ ไม่ค่อยมีตัวสักเท่าไหร่นะมีแต่ตัวเก่าๆมันก็อาจจะลำบากนิดนึงถ้าจะเล่น hard เนี่ยก็ยังยากเหมือนกัน โอเคก็สำหรับตีกิวครึ่งหลังก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย